สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับก็ เพิ่งพากย์เสียงจบลงไปนะครับ มาคุยหลังเกมกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีม เลกแรกนะครับที่แข่งกันในช่วงสัปดาห์นี้คืนวันอังคารกับคืนวันพุธนะครับ 4 คู่ 4 สนามก็มีผลการแข่งขันที่ ต้องบอกว่าทั้งเป็นไปตามคาดแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยในเกมเมื่อคืนนี้นะครับระหว่าง เรดบูลซัลซ์บวร์กที่เปิดบ้าน เสมอกับเซลต้าบาเยิร์นมิวนิกไป 1-1 นะครับคือเจ้าบ้านนี่นำก่อนตั้งแต่ต้นเกมนะครับส่วนบาเยิร์นเองมันไล่ตีเสมอช่วงนาทีที่ 90 จากโกมอง ก็ถือว่า เป็นเกมที่บาเยิร์นเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับโดยเฉพาะ การจบสกอร์แม้ว่าจะครองบอลบุกได้มากกว่าก็ตามนะครับ ส่วนคืนวันอังคารก็อย่างที่ทราบนะครับปารีสเฉือนชนะ เรอัลมาดริดได้นะครับในช่วงท้ายเกมจากลูกยิงของเอ็มบัปเป้ ส่วนแมนซิตี้ก็ยังถือว่าเป็นเต็งหนึ่งของรายการนี้นะครับบุกไปถล่มสปอร์ติ้งลิสบอนเละเทะนะครับ5-0 น่าจะเป็นทีมเดียวที่ จองตั๋วในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ส่วนคู่ที่เราจะมาคุยหลังเกมกันแน่นอนครับนี่เห็นไหมครับโอ้โห You will never walk alone ครับเมื่อคืนนี้บุกไปเยือน จูเซปเป้เมซ่าของอินเตอร์มิลานนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ลิเวอร์พูลไปเล่นที่อิตาลีแล้วก็เล่นที่สนามแห่งนี้แต่ว่ารอบแบ่งกลุ่มเนี่ยลิเวอร์พูลเล่นกับเอซีมิลานนะครับในนามสนามว่า ในนามชื่อสนามว่าซานซิโร่นะครับพอมาเล่นกับอินเตอร์ก็เปลี่ยนนะครับเป็นชื่อเจ้าบ้าน จูเซปเป้เมซ่าก็ตามนั้น โอ้ใครได้ดูเกมเมื่อคืนนี้นะครับทั้งดูสดและดูผมพากย์เสียงก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ เด็กหงส์ค่อนข้างอึดอัดนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ผมกลับรู้สึกแปลกๆตรงที่ว่าพอเล่นเล่นไปเนี่ยครึ่งแรกคร่าวๆก่อนครึ่งแรกเนี่ยทั้ง2ทีมยิงไม่เข้ากรอบเลยนะครับลิเวอร์พูลน่าจะได้ยิงไป6อินเตอร์เนี่ยน่าจะได้ยิงไป3ครั้งนะครับแต่ทั้ง2ทีมคือยิงไม่เข้ากรอบเลย นะครับ จบครึ่งแรก 0-0 อินเตอร์มีเสียวกว่าคือได้ยิงชนคานไปหนหนึ่งส่วนลิเวอร์พูลได้ยิงบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะติดบล็อกยิงออกยิงทิ้งยิงข้ามคานพอเริ่มต้น 45 นาทีหลังครับโอ้โห นกหวีดดังขึ้นมาเท่านั้นแหละครับผู้เล่นของอินเตอร์ถาโถมใส่ลิเวอร์พูลโดยเฉพาะฝั่งขวาของลิเวอร์พูลอย่างเทรนต์อาร์โนกับฮาวิเอเลียตโดนเจาะอย่างหนัก ยังโชคดีอยู่อย่างหนึ่งของลิเวอร์พูลคือเมื่อคืนเนี่ยเฟอร์กิลฟานไดที่ลงเล่นเป็นที่สวมปลอกแขนลงเล่นเพราะว่าเฮนโดกับมินเนอร์ไม่ได้ลง เป็นตัวสำรองนะครับ ฟานไดปลอกสวมปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยคุมเกมรับ แน่นมากโกนาเต้ก็สอดประสานได้ดีนะครับไม่มีจังหวะโฉงฉางให้เห็น ผมก็แอบคิดเหมือนกันว่าถ้าเกมเมื่อคืนเนี่ย เปลี่ยนจากโกนาเต้เป็นเจลมาติปลิเวอร์พูลน่าจะเสียประตู คือมาติปเล่นดีแต่ว่าในระยะหลัง 3-4 นัดหลังที่ลงเล่นเราจะเห็นว่าข้อผิดพลาดของมาติปมีมากกว่าโกนาเต้ บางนัดถึงขนาดว่า JK ต้องเปลี่ยนออกตอนพักครึ่งด้วยซ้ำสำหรับเจลมาติปเพราะฉะนั้นเมื่อคืนเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่ได้ด้วยเกมรับ อยู่ได้ด้วยเกมรับครับ ไม่งั้นแล้วประมาณสัก15 นาทีก่อนที่ JK จะเปลี่ยนตัวชุดใหญ่คือตอนพักครึ่งลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวไป1คนนะครับเอาดิโก้โชต้าออก ก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บหรือเปลี่ยนตามแท็กติก แต่เอาฟิมิโน่ลงมาก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ กองหน้าของลิเวอร์พูลทั้ง ฟิมิโน่มาเน่ ซาร่ายังไม่สามารถที่จะครองบอลพักบอลหรือว่าพลิกบอลได้เพราะว่าผู้เล่นของอินเตอร์เนี่ย ได้บอลปุ๊บถึงได้บอลปุ๊บถึงใครอยู่ใกล้เข้าหมด นะครับกองหลัง3คนอินเตอร์นะครับเล่นดีมากทั้ง เดอร์ฟรีใช่ไหมสคิเนียแล้วก็อีกหนึ่งคนใครโบโซวิตหรือ น่าจะใช่แหละนะถ้าจำผิดขออภัยแล้วก็พวกกองกลางอย่างอาร์ตูโรวีดาลอย่าง โบรโซวิตแล้วก็ฮันนาโลกรูใช่ไหม ชื่อออกเสียงยากนิดหนึ่ง ก็ คือใครอยู่ใกล้ตัวรุกของลิเวอร์พูลก็เข้าหมดทำให้ ลิเวอร์พูลพักบอลในแดนหน้าไม่ได้สุดท้ายก็โดนโต้โดนโต้โดนโต้นะครับ นอกจากเกมรับของลิเวอร์พูลจะสอดประสานกันได้ดีแล้วทั้งฟานไดทั้งโกนาเต้นะครับหลายๆครั้งฟานไดต้องหันมา ส่งเสียงตะคอกหรือว่ากระตุ้นใส่ทางด้านฝั่งขวาของลิเวอร์พูลคือเทรนต์อาร์โนกับ ฮาวิเอลเลียตอยู่เรื่อยๆจนมาถึงนาทีที่60นะครับประมาณนาทีที่60 JK เนี่ยเปลี่ยนรวดเดียว3คนนะครับคือเราเห็นแล้วว่ากองกลางลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้เตียโก้ฮาวิเอลเลียตฟาบินโญ่3คนเนี่ย สู้ไม่ได้สู้แดนกลางของอินเตอร์ไม่ได้แล้วลิเวอร์พูลถ้าไม่ทำอะไรเลยแย่แน่นอน แต่ JK ก็เปลี่ยนตัวค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึงคือเอาฟาบินโญ่ออกด้วย นะครับทั้งที่ฟาบินโญ่เองก็ช่วยเกมรับอย่างดีมาตลอดนะครับผมก็นึกว่าจะเปลี่ยนเอเลียตกับเตียโก้ออกแต่เปล่าครับ JK เลือกเปลี่ยนฮาวิเอเลียตฟาบินโญ่ออก และอีกหนึ่งคนคือเอาซาดิโอมาเน่ออกนะครับตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาก็หลุยส์ดิอาซแทนมาเน่นะครับกองกลางจอร์แดนเฮนเดอร์สันแทนฟาบินโญ่ตัวกลางครับ แล้วก็นาบีเกตาแทนฮาวิเอเลียตนะครับเกมของลิเวอร์พูลดีขึ้นทันตาครับ ครองบอลได้พลิกบอลได้ เก็บบอลได้ แล้วท้ายที่สุดนะครับ ลิเวอร์พูลก็เมื่อครองบอลได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นช่วงเวลาที่ พอตั้งแต่นาทีที่ประมาณนาทีที่65เป็นต้นมาเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลครองบอลบุกกดดันใส่อินเตอร์มิลานได้เหมือนประมาณเหมือนผมกำลังจะบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่มีไม่กี่ครั้งที่เห็นฟานไดกับโกนาเต้หรือ นักเตะของลิเวอร์พูล10 คนอยู่ในแดนของอินเตอร์มิลานคือตั้งแต่นาทีที่ 65 เป็นต้นมาโดยประมาณนะครับ คือก่อนหน้านั้นน่ะเรียกว่าโดนอินเตอร์กดโงหัวไม่ขึ้นเลยโดยเฉพาะช่วงต้นครึ่งหลังนะเป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูล หัวเลี้ยวหัวต่อมากแต่ก็อย่างที่บอกครับคือ 1 เกมรับของลิเวอร์พูลอยู่ได้ นะครับไม่โดนขึ้นนำเพราะเกมรับอยู่ได้โดยเฉพาะคู่เซนเตอร์วันนี้เดี๋ยวผมไปให้คะแนนตอนหลัง นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคืออินเตอร์มิลานนะครับแนวรุกไม่คมจ่ายบอลไม่แม่นจบสกอร์ทั้งเกมเนี่ยยิงไป9ครั้งไม่เข้ากรอบเลย นะครับสำหรับฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับได้แค่เสียวชนคาน แล้วก็มีสคิเนียมง หลุดเสาไปนิดเดียวช่วงท้ายครึ่งแรกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาถึงประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่ได้มาจากลูกเซตพีซและสังเกตเห็นว่าฤดูกาลเนี้ยในตอนบรรยายเสียงเนี่ยผมก็บอกอยู่ว่า ฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาเกมไหนที่เล่นไม่ดี เจอคู่แข่งรับลึก ตั้งรับลึก หาโอกาสเข้าทำไม่ได้ยิงติดบล็อกยิงไกลก็ไม่เข้ากรอบตรงตัวโกบ้างยิงแป๊กยิงอะไรต่างหลายๆอย่าง ท้ายที่สุดลิเวอร์พูลมักจะมีทีเด็ดจากลูกเซตพีซ นะครับไม่ว่าเกมกับเลสเตอร์ ตึงๆใช่ไหม เทนอาโนเปิดเปี้ยงนะครับ เข้าหัว เทนอาโนหรือโรเบร์ตสันจำไม่ได้ละเปิดเปี้ยงไปเข้าหัวโชต้าโมงเข้าประตูขึ้นนำ เกมกับเบอร์ลี่ก็คล้ายๆกันครับก็มีประตูจากลูกเตะมุม แล้วเมื่อคืนนี้ก็เหมือนกัน โรเบโต ฟิร์มิโนปีนี้ก็มาแปลกนะปีก่อนนั้นเนี่ยชอบยิงในบ้านที่แอนฟิลด์นอกบ้านเนี่ยยิงประตูไม่เป็น มาปีนี้ซัดแต่ประตูนอกบ้านอย่างเดียวนะครับแล้วเมื่อคืนนี้ก็เป็นเขาที่ลงมาแทนโชต้าตอนพักครึ่งนะครับ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันเปิดเตะมุมทางด้านขวามาที่เสาแรกครับฟิร์มิโนโฉบเข้ามาโขก เรียกว่าโขก เสยๆ บอลเนี่ยมันย้อยไปเสาสองครับย้อนกลับไปเสาสองครับตกมุดเสาพอดีเลยครับโอ้โห ฮันนานโดวิชใช่ไหม ผู้รักษาประตูของอินเตอร์นะครับก็คุมเสาแรกอยู่พอจะย้อนกลับไปเสาสองมันพุ่งปัดไม่ทันละบอลมันฮุกเสียบเสาด้วย เป็นประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูลที่โอ้โห มันเป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลกดดันอินเตอร์ได้อย่างที่ผมบอกหลุยส์ ดิอาซจี้เข้าหาได้มีโอกาสยิงประสานงานกับ เทนอาโนคือล้างเลี้ยงตัดจากทางด้านซ้ายอ่ะครับมาเชื่อมกับฟิมิโน่กับเทนอาโนทางขวาเนี่ยได้ยิงติดบล็อกด้วยนะครับ ไม่งั้นแล้วก็อาจจะได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ก่อนจังหวะนั้นแต่สุดท้ายก็นั่นแหละครับลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูขึ้นนำจากเตะมุม เป็นลูกแอสซิสต์ของแอนดรูว์โรเบิร์ตสัน ก็ให้หลังอีกประมาณ8นาทีครับ ลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูที่2ก็เป็นการเล่นลูก เซตพีซน่าจะเป็นลูกฟรีคิกของ จังหวะที่อาร์ตูโร วิดาลไป พุ่งสไลด์ใส่ผู้เล่นของลิเวอร์พูลแล้ว กรรมการให้ฟาวล์ครับ คือเปิดเข้าไปในบอลคลุกคลิกคลุกคลิกท้ายที่สุดแล้วเนี่ย line up กราฟิกขึ้นมา เป็นเฟอร์กิลฟันไดได้แอสซิสต์นะครับ เหมือนกับจังหวะสุดท้ายบอลน่าไปโดนฟันไดแล้วมาเข้าทางโมซาลาห์ นะครับยิงไป อาจจะมีฉลับผู้เล่นของอินเตอร์มิลานด้วยนะครับ3คนยืนขวางอยู่นะครับก็ทำให้ผู้รักษาประตูอินเตอร์เนี่ยได้แค่ยืนขาตายไป ก็เป็นประตูที่2ของลิเวอร์พูลนาทีที่83จากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ปิดกล่องทันทีครับตอนนั้นคือพอโดนลูก2เข้าไปอินเตอร์ก็หือไม่ขึ้นแล้วหือไม่ขึ้นนะอือไม่ขึ้นแล้ว เกมนัดแรกลิเวอร์พูลตุนเอาไว้ได้ก่อนนะครับด้วยสกอร์2-0 เกมนัดที่2จะไปเล่นกันในคืนวันที่8เช้ามืดวันที่9มีนาคมตี 3เหมือนเดิมครับเล่นที่แอนฟิลด์ ก็รู้สึกจะเล่นเป็น คืนวันอังคารนะครับเล่นเป็นคืนวันอังคารเพราะนั้นก็ได้ ดูก่อนเพื่อนจะได้รู้เลยว่าจะเข้ารอบไม่เข้ารอบยังไงนะแต่คิดว่า ถ้าไม่เล่นห่วยแตกและพลาดกันเองนะครับคิดว่าลิเวอร์พูล น่าจะจองตั๋วตามแมนซิตี้เข้าไปในรอบ8ทีมนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันนะครับการจับสลากรอบ8ทีมก็น่าจะมีการ จับไขว้รอบรองเอาไว้เลยว่าถ้าผ่านรอบ8แล้วรอบรองจะต้องไปเจอใครคิดว่าแบบนั้นนะครับแล้วก็อีกกติกาหนึ่งที่เปลี่ยนกลับไปใช้กติกาเดิมก็คือเรื่องของสกอร์กฎ away goal นะครับการยิงประตูนอกบ้านปีนี้ยกเลิกนะครับ คือเอาสกอร์2นัดมารวมกันเลย ถ้าทีมไหนยิงได้มากกว่าก็เข้ารอบ นะครับถ้า ยังเท่ากันก็ต่อเวลาพิเศษในนัดที่2แล้วก็ดวลจุดโทษ ไม่มี away goal แต่ถ้าเป็นฤดูกาลก่อนๆโอ้โหลิเวอร์พูลได้เปรียบบานเลยเห็นไหมครับไปยิงประตูนอกบ้าน2ลูกนี่ตุนสบายๆในบ้านแพ้ได้ 1-0 นะครับ ก็ปีนี้ก็จะไม่มี away goal แล้วนะครับ บทสรุป ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสัปดาห์นี้นะครับทีมที่โอกาสเข้ารอบมากสุดเกือบจะ 100% นะผมให้ 99.99 เลยก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตามมาด้วยลิเวอร์พูล ให้เข้ารอบอยู่ที่สัก 80% นะครับ ที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็นมาดริดที่แพ้ปารีสมาก่อนแค่ 0-1 ก็ยังมีโอกาสแก้ตัวเข้ารอบนะครับรวมถึงเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ คือถ้ามองถึงเรื่องของการตุนสกอร์แล้วเข้ารอบบาเยิร์นก็ไม่ได้เสียหายนะครับก็เท่ากับว่านัดแรก ไม่ได้ไม่เสียเสมอกัน 1-1 ใช่ไหมครับส่วนซัลซ์บวร์กเองก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องกฎ away goal นะครับไปเล่นที่อาริอันส์อารีนาบ้านบาเยิร์นก็เล่นให้ดีที่สุดแล้วพยายาม ชนะให้ได้ก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะยังมีอีกหลายคู่ให้ลงเล่นไม่ว่าจะเป็นเชลซีแมนยูยูเวนตุสนะครับหลายทีมที่จะลงเล่นนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันนะครับในช่วงท้ายนะครับลองไปตัดเกรดผู้เล่นของลิเวอร์พูลกันสักนิดหนึ่งแล้วกันว่า ผมจะให้คะแนนเป็นอย่างไรนะครับเริ่มกันที่อลิสันนะครับวันนี้ ไม่ได้เซฟเลยเพราะว่าผู้เล่นอินเตอร์ยิงไม่เข้ากรอบแต่ก็การเล่นลูกโด่งการออกมาตัด บอลโด่งการออกมาเล่นนอกกรอบถือว่าทำได้เยี่ยมนะครับก็เอาไปที่7สำหรับพ่อหมีของเรานะครับ ส่วนคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับผมให้เฟอร์กิฟันได 8.5 ให้โกนาเต้ 8 นะครับถือว่าเหลื่อมๆกันนิดนึงเพราะว่าฟันไดน่าจะงานชุกกว่า แอนโดโรเบอร์สันผมให้ 7 นะครับเทรนต์อาร์โนเกมรับ ผมให้ 6.5 นะครับเกมรุกเนี่ยก็วันนี้ยังไม่มีแอสซิสต์นะครับ ยังไม่มีแอสซิสต์แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันผมให้ 8 แล้วกันนะครับให้ 8 เพราะว่าส่วนหนึ่งให้แอสซิสต์ด้วยเนาะมีแอสซิสต์ของฟิมิโนเตะมุม แล้วก็เกมรับก็ไม่ค่อยโดนคุกคามเท่าไหร่นะครับแต่ฝั่งของเทรนต์อาร์โนเนี่ย มีหลุดพื้นที่หลายต่อหลายครั้งแม้ว่าช่วงที่นำอยู่ 1-0 2-0 ก็ยังมีปล่อยหลุดเพราะว่าหนุนเกมขึ้นไปนะครับก็ทำให้เพื่อนๆต้องลำบาก ก็เอาไปสัก 6.5 พอสำหรับเทรนต์อาร์โนนะครับ กองกลางฟาบินโญเล่นไปสักประมาณ1ชั่วโมง60นาทีนะครับ ผมให้ 7 นะครับฟาบินโญถือว่าเป็นคนที่ช่วยแซะเกมรับอะไรเกมรับได้ค่อนข้างดีไม่ว่าเกมรุกจะไม่ค่อยได้สนับสนุนอะไรมากเอาไปสัก 7 นะครับฮาวิเอลเลียต เอาไปสัก 6 นะครับ เตียโก้ ก็เอาไปสัก 7 นะครับเล่นนานหน่อยเตียโก้เอาไปสัก 7 นะครับกองหน้าดิโก้โจต้านะครับโดนเปลี่ยนออกไปตอนพักครึ่งนะครับก็เอาไปสัก 5.5 ไม่ค่อยมีอะไรบทบาทอะไรมากมายในเกมนี้นะครับซาดิโอมาเน่ให้ไป 6 นะครับมีโอกาส ลุ้นยิงบ้างมีโอกาสประสานงานบ้างแต่ก็มีจังหวะไปเล่นนอกเกมใส่คู่แข่งนะครับก็เอาไปสัก 6 พอ ซาร่ามี 1 ประตูนะครับเอาไป 8 นะครับถือว่าได้เล่นจนจบเกมก็เป็นอีกเกมที่ โมโม่นะครับมีความมุ่งมั่นนะครับ โรเบโตฟิมิโน่นะครับลงมาทำประตูก็ เอาไป 8 เช่นกันนะครับเพราะว่าเวลาที่เขาอยู่ในสนาม 45 นาทีบวกกับทดเจ็บอีก 3 นาทีนะครับในครึ่งหลังเนี่ย มีประตูแล้วก็มีจังหวะที่เราเห็นบ่อยๆคือการแย่งบอลการ บีบพื้นที่ นะครับการไล่ บีบพื้นที่ในแดนบนคือไล่บีบกองหลังของอินเตอร์นะก็ทำได้ดีหลายจังหวะนะครับประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีและทำประตูได้ด้วยนะครับก็เอาไป 8 ส่วนตัวสำรองอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็เอาไป 7 นะครับเกต้า ก็เอาไป 7ลุยดิอาสลืมไม่ได้ลุยดิอาสผมให้ 7 เลยนะครับลงมาแล้วคือโอ้โหมันมีมิติในทางด้านซ้ายสิ่งที่มาเน่ทำไม่ได้ ก็ ลุยดิอาสทำได้นะครับส่วนท่านรองเจมส์มิลเนอร์ลงมาช่วงท้ายๆก็ไม่มีคะแนนให้นะครับเอาไปประมาณนี้นะครับก็ตัดเกรดกันสนุกสนุกไม่ต้องซีเรียสนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม Football Life ครับสวัสดีครับ